คุณเคยสังเกตไหม ว่าชีวิตบางครั้งเหมือนถูกผูกไว้ ทั้งที่รอบตัวไม่มีเชือกสักเส้น เราพยายามก้าวไปข้างหน้า แต่ก็รู้สึกเหมือนติดอยู่ที่เดิม ยิ่งดิ้น ยิ่งแน่น ยิ่งพยายามหลุด ก็เหมือนยิ่งพันแน่นกว่าเก่า สิ่งที่มัดเราไว้ไม่ใช่เครื่องมือจากภายนอก แต่คือสิ่งที่อยู่ข้างในใจ สิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นเครื่องผูก หรือที่เรียกว่า สังโยชน์ ลองนึกถึงคนที่ยืนอยู่ท่ามกลางผู้คนในเมืองใหญ่ ทุกคนเดินไปมาอิสระ แต่บางคนกลับเหมือนมีเส้นเชือกใสๆรั้งไว้ ไม่ว่าพยายามแค่ไหน ก็ไม่อาจก้าวไปได้เต็มที่ ภาพนั้นก็เหมือนกับใจเราที่ยังมีสิ่งคอยเหนี่ยวรั้งเอาไว้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า สังโยชน์มีทั้งหมด 10 ประการ เปรียบเหมือนเชือก 10 เส้นที่มัดใจเราให้เวียนว่ายอยู่ในทุกข์ บางเส้นหนา แข็งแรง เรามองเห็นได้ง่าย บางเส้นเล็ก บางจนแทบไม่รู้ตัวว่ากำลังถูกพันธนาการ การรู้จักเชือกเหล่านี้ไม่ใช่เพื่อท่องจำ แต่เพื่อเห็นว่า ทุกก้าวที่เราต้องการจะเดินออกจากทุกข์ จริงๆ แล้วกำลังถูกมัดด้วยอะไร และนี่คือการเดินทางที่จะพาเราไปคลี่ออกทีละเส้น เพื่อเห็นภาพว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้เรายังวนเวียนอยู่ในวัฏฏะ